รอแสงสว่าง อรุณรุ่งรางมาเยือนฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนขอให้มาเยือนเธอในนิทรา
สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต บทเพลงแห่งความรัก พบครูประจำวัน ตำนานสยาม นิทานหรรษา ละครธรรมนำชีวิต ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอรายการภาษาไทยใส่ใจความรู้ ด้วยคำว่า สาธก อ่านว่า สาธก หมายถึง ยกตัวอย่างมาอ้าง ตัวอย่าง เธออธิบายโดยการสาธกหลาย ๆ สิ่งอย่างละเอียด ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า สาธก อ่านว่า สาธก หมายถึง ยกตัวอย่างมาอ้าง ตัวอย่าง เธออธิบายโดยการสาธกหลาย ๆ สิ่งอย่างละเอียด วันนี้ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจความรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
แต่ลูกผู้ชายใจไม่หานสากลัวว่าน้องอีรำคาญ
Hello, today is 14th of October 2020. Our English for today is wrong. Reading wrong. Spell wrong. Meaning ผิดเป็นคำคุณศัพท์ Example: His answer is wrong. คำตอบของเขาเป็นสิ่งที่ผิด Again, our English for today is wrong. Reading wrong. Spell wrong. Meaning ผิดเป็นคำคุณศัพท์ Example: His answer is wrong. คำตอบของเขาเป็นสิ่งที่ผิด Goodbye.
ใจพี่ไม่หานเอ่ยคำว่ารักที่ข้าใจ รักจริงหวังแต่ง
Good morning, everybody. My name is Nampung. Our Tagalog word today is Wika, reading Wika. In English language, we will use language in a sentence. The language of the people living in Thailand is Thai. Again, our Tagalog word today is Wika, reading Wika. In English language, we will use language in a sentence. The language of the people living in Thailand is Thai. Thank you.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ ยาตะกานันจะสังคะโห แปลว่าการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลสูงสุด ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า ยาตะกานันจะสังคะโห แปลว่าการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลสูงสุด ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
หัวใจพี่ไม่ ห้าม รักจริงหวังแต่ง พี่ไม่แล
สวัสดีค่ะ รายการบทเพลงแห่งความรักวันนี้ ขอเชิญรับฟังบทเพลงไร้รักไร้ผล และเมื่อจบคลิปแล้วขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียทีที่เกิดมา ในหมู่ประชาชาวไทย แม้ใครตั้งจิตรักตัว จะมัวนอนนิ่งอยู่ชะไหน ควรจะร้อนอก ร้อนใจ เพื่อให้พรังพร้อมทั่วตน ชาติใดไรรักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคลจะสุขอยู่อย่างไร เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียที ที่เกิดมา ในหมู่ประชาชาวไทย แม้ใครตั้งจิตรักตัว จะมัวนอนนิ่งอยู่ชะไหน ควรจะร้อนอก ร้อนใจ เพื่อให้พรังพร้อมทั่วตน ชาติใดไรรักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคลจะสุขอยู่อย่างไร
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำ
ข้อความที่เขียนไว้ตรงบรรทัดล่างของป้ายประกาศซ่อมบำรุงกำลังตบหน้าความรู้สึกผมอย่างแรง ก่อนจะไปรู้ครับว่าเขาเขียนว่าอะไรในบรรทัดล่าง ผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่การประปามาซ่อมท่อระบายน้ำก็จะเขียนป้ายแค่บริเวณนี้มีการซ่อมบำรุงแค่นั้นจบ เวลาที่ผมเห็นหรือชาวบ้านทั่วไปเห็นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยซ่อมอีกแล้วเหรอวะซ่อมอะไรกันนักกันหนาคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ลำบากฟุตบาทก็เล็กคือรู้สึกไม่โอเคครับเหมือนกำลังถูกกระทำโดนเอาเปรียบบางอย่างแต่เมื่อวานนี้ครับเหตุการณ์เดิมครับประปาซ่อมท่อระบายน้ำแต่นี่คือป้ายที่เขาเพิ่มข้อความบางอย่างเข้าไปที่ทำให้ผมรู้สึกเข้าใจอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากขึ้นเขาเขียนว่าบริเวณนี้มีการซ่อมท่อประปาและในบรรทัดล่างครับเขาเขียนว่าเพื่อให้ท่านมีน้ำใช้ได้ดีขึ้น มันเป็นประโยคต่อท้ายสั้นๆที่ทำให้ผมกลับมาทบทวนว่าบางครั้งเราก็มักลืมตัดสินผู้อื่นจากสิ่งที่เราเห็นผ่านเฟรมหรือมุมมองที่เรายืนโดยที่เรามักลืมที่จะหันกลับไปมองในมุมมองของเขาว่าแท้จริงแล้วครับอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาทำสิ่งนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องซ่อมท่อประปานะครับแต่มันรวมไปถึงทุกเรื่องราวในชีวิตของพวกเราอย่างเช่นเรื่องครอบครัวหลายครั้งครับที่เราไม่ชอบและไม่เข้าใจความจู้จี้ขี้บ่นของพ่อแม่ว่าทำไมต้องมาบังคับกะเกณฑ์ชีวิตเราขนาดนี้แต่แท้จริงแล้วเมื่อเราหันกลับไปมองที่มุมมองของพวกเขาเราก็จะพบว่าทุกคำตำหนิทุกการจ้ำจี้จ้ำไชมันมีจุดเริ่มต้นมาจากสิ่งเดียวเลยคือ ความรัก ก็เพราะอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดี จึงเกิดความคาดหวังและออกคำสั่ง เขาจึงแสดงออกสิ่งเหล่านั้นออกมา แน่นอนครับ มันอาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ชอบ แต่พอเราได้อ่านบรรทัดล่างของเขา มันเป็นเรื่องที่งดงามและเข้าใจได้ ผมว่าในทุกเรื่องราวของชีวิตคนเราครับ เรามักอ่านสิ่งที่เกิดขึ้นจากบรรทัดบน หรือมองผ่านเฟรมจากมุมมองของเรา ซึ่งมันมักทำให้เราหลงลืมที่จะอ่านบรรทัดล่างในเฟรมมุมมองของเขา มันมีบทความหนึ่งครับที่ผมชอบมาก เป็นบทความที่ถูกแชร์กันอย่างมากนะครับในโลกโซเชียลเมื่อหลายปีก่อน เขาเขียนว่าเราจะบีบแตรคนที่ยืนยึกยักอยู่ข้างถนนไหม ถ้าเรารู้ว่าเขาใส่ขาเทียม เราจะเบียดชนคนที่เดินช้าอยู่ข้างหน้าไหม ถ้าเรารู้ว่าเขาเพิ่งตกงาน เราจะขำและนินทาคนที่แต่งตัวเฉยๆไหม ถ้าเรารู้ว่าเขามีชุดเก่งอยู่แค่ชุดเดียว เราจะรำคาญสาวโรงงานที่มาเดินพารากอนไหม ถ้ารู้ว่านี่คือการเก็บเงินมาฉลองวันเกิดของเธอ เราจะหมั่นไส้และรำคาญลุงที่หัวเราะเสียงดังไหม ถ้าเรารู้ว่าเขาอยู่ในมะเร็งระยะสุดท้าย เรารู้เสมอว่าเรากำลังเจออะไร แต่เราไม่รู้ว่าคนที่เราเจอนั้นไปเจออะไรมาบ้าง ผมไม่ได้กำลังพยายามบอกว่าไม่ต้องตัดสินใครอีกต่อไปเลยนะครับ หรือบอกว่าทุกคนเป็นคนดีหมด แน่นอนในบางครั้งการตัดสินของเราก็ถูก แต่ผมแค่พยายามบอกว่าในหลายครั้งของชีวิต ในบางเรื่องราว ในบางเหตุการณ์ มันมีบรรทัดล่างที่ซ่อนอยู่มากกว่าสิ่งที่เราเห็น บางครั้งการถอดเฟรมหรือมุมมองของเราออก และกลับไปอ่านเฟรมในมุมมองของเขา มันอาจช่วยเปลี่ยนหัวใจที่กำลังโกรธเกรี้ยว ให้ได้รู้จักกับการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มันอาจช่วยเปลี่ยนความรู้สึกที่หยาบกระด้าง ให้อ่อนโยนลงไปบ้าง และมันอาจช่วยเปลี่ยนหัวใจที่กำลังเย็นชา ให้ได้กลับมาสัมผัสถึงความอบอุ่นอีกครั้ง เพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใครสักคนที่คุณเจอ หรือตัดสินใครสักคนที่คุณรัก ลองอ่านบรรทัดล่างของเขา แม้มันไม่อาจเปลี่ยนความจริงที่เกิดขึ้นไปได้ แต่ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนบางอย่างในหัวใจของเราไปตลอดกาล หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนครับ ผมโปรเชน สหรัฐ
ใครลุ่มใครหลงพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวาลิมุสิกา วันนี้ขอเสนอรายการตำนานสยาม เป็นเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล หรือรัชกาลที่ 8 มีเนื้อหาที่น่าสนใจและน่าติดตาม ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญติดตามและรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และเมื่อจบคลิปแล้วขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เป็นพระราชโอรส สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2468 ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก ประเทศเยอรมนี มีสมเด็จพระเชษฐภคินี คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และสมเด็จพระอนุชา คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช พระนามอนันทมหิดล พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทาน มีความหมายว่าเป็นที่ยินดีของแผ่นดิน เมื่อแรกพระราชสมภพทรงมีฐานันดรศักดิ์เป็นหม่อมเจ้า ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล เมื่อสมเด็จพระบรมราชชนกสวรรคต สมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงอภิบาลพระโอรสธิดาณวังสะปทุม ภายใต้พระมหากรุณาของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล ทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนมาแตเดอี และโรงเรียนเทพศิรินทร์ จนกระทั่งปี 2476 สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงพาพระโอรสธิดา เสด็จไปทรงศึกษาที่เมืองโลซาน สวิตเซอร์แลนด์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์นับตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย นานับประการ ล้วนทรงคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ด้านการศาสนาทรงยึดมั่นในพระพุทธศาสนาและความเป็นไทย ทรงปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ และทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะทรงผนวดในบวรพระพุทธศาสนา พระราชทานพระราชทรัพย์บำรุงวัดวาอาราม และพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่ศาสนาอื่นๆด้วย ด้านการศึกษาสนพระราชหฤทัยการดำเนินงานของสถานศึกษาและสถานที่ที่ให้ความรู้แก่ประชาชน เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรหอสมุดแห่งชาติ และสถานศึกษาต่างๆ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มโรงเรียนแพทย์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อผลิตแพทย์ได้เพียงพอช่วยเหลือประชาชน พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างอาคารเรียน หอประชุม และบ้านพักครู โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย และสร้างโรงพยาบาลอานันทมหิดลที่จังหวัดลพบุรี นอกจากนั้นยังทรงพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนและทอดพระเนตรทุกสุขของพสกนิกร ทั้งในพระนครและต่างจังหวัด
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการนิทานหรรษานะคะ ครูชื่อนางสาวประภัสสรแก้วสุวรรณ อยู่ชั้นอนุบาล 2.4 วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาพรกิตเลิศ ชื่อเล่นชื่อน้องอุ้มค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ วันนี้คุณแม่เตรียมนม และผลไม้ไปให้คุณยายที่อยู่กระท่อมท้ายป่า แต่คุณแม่บอกว่า อย่าทะเลถลาย เดี๋ยวจะเจอหมาป่า จับกินเป็นค่ะ ดอกไม้หอมจังเก็บไปให้คุณยายดีกว่า อุ๊ยต้องรีบไป เยี่ยมคุณยายนี่นา ก๊อกก๊อกก๊อกคุณยายอยู่ไหมจ๊ะ อยู่จ้าเข้ามาได้เลย ยายจ๋าทำไมมือใหญ่จังเลยจ๊ะ เอาไว้กอกาไงหนูน้อยหมวดแดง ยายจ๋าทำไมหูใหญ่ เอาไว้ฟังหลังไงหนูน้อยหมวดแดง ยายจ๋าทำไมตาใหญ่ เอาไว้มองหลังไงหนูน้อยหมวดแดง ยายจ๋าทำไมจมูกใหญ่ เอาไว้หอมหลังไงหนูน้อยหมวดแดง ยายจ๋าทำไมฟันใหญ่ เอาไว้กินหลังไงหนูน้อยหมวดแดง แม่ ลุงคะลุง คะจ๋าช่วยหนูหน่อย แต่ช่วยเองตุ่ม ขอบคุณค่ะลุงพานช่วยยายช่วยหลาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเด็กๆต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวจะเจอหมามาจับกินฉันอ่ะเฮ้ยหมาบ้านนอนตายลงไปด้วย ไม่ตาย นิทานหันสัตว์จบแล้วค่ะบ๊ายบาย
งามจริงดังคำข้าวส่ง หากไผได้สมพิรมกับน้องสมใจ จะขอไฟฝันแต่นางเดียว
ทำนำชีวิตสนับสนุนโดยมัสก้าครีม แก้ว หญิงสาวผู้โชคร้าย เพิ่งตกงานได้ไม่นาน เงินเก็บของเธอก็หมด ทำให้เธอเครียด และไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป
นี่อย่าบอกนะว่าแกจะยืมเงินฉันเนี่ย
ใช่
โหยยายแก้วฉันก็ไม่มีเหมือนกันเว้ยถ้าแกจะเรียกมาเพื่อคุยเรื่องนี้นะฉันกลับดีกว่า
น้องน้อง พี่ชื่อแดงนะ คือเมื่อกี้อะพี่ได้ยินน้องพูดประมาณว่าน้องร้อนเงินเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ มีอะไรเปล่าคะ
นี่คือพี่อะต้องการคนเปิดบัญชีให้ ถ้าเกิดน้องเปิดบัญชีให้พี่หนึ่งบัญชีเลยนะ พี่ก็จะเอาเงินให้น้อง1,000 บาท งานง่ายๆแค่นี้น้องสนใจไหม
พี่จะเอาบัญชีไปทำอะไรอะคะ
เอาน่า พี่ไม่เอาไปทำอะไรเสียหายหรอก1,000 บาท สนใจไหมล่ะ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ อ่ะพี่สมุดบัญชี เงินอะ
อ่ะนี่เงินน้อง เออเดี๋ยว ถ้าเกิดสนใจจะเปิดบัญชีให้พี่อีกอะ ติดต่อที่เบอร์นี้นะ
เวลาผ่านไป เมื่อใช้เงินหมด แก้วจึงตัดสินใจติดต่อกลับไปหาแดงอีกครั้ง
ฮัลโหลค่ะ แก้วนะคะจำได้ไหมคะที่เคยเปิดบัญชีให้พี่อะค่ะ ตอนนี้พี่ยังต้องการบัญชีอยู่ไหมคะ เดี๋ยวเปิดให้ตอนนี้เลยค่ะ ค่ะค่ะ
แก้วติดกับดักการกระทำที่ผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัว รับจ้างเปิดบัญชีมากขึ้นเรื่อยๆ
ฮัลโหลค่ะ ได้สมุดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแก้วส่งไปให้ทางไปรษณีย์นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คุณแก้วกวีใช่ไหมครับ
เออใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เราต้องขอเชิญตัวคุณไปโรงพักเพื่อให้ปากคำด้วยนะครับ เพราะทางเราทราบมาว่าคุณเปิดบัญชีจำนวนมากและนำไปหลอกเงินของผู้อื่น คุณรับจ้างเปิดบัญชีทำเป็นขบวนการ ขอเชิญตัวด้วยนะครับ
ฉันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
ขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักครับ เชิญครับ ไปโรงพักครับ
คือฉันแค่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
ก็อ้างอย่างนี้ทุกรายแหละครับ เชิญครับ
เสียงสวดคาถาภาษาบาลี ในงานศพทิศจันดี ที่โศกสัน สวดส่งวิญญาณเขาให้ไปสู่
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ควายน้อยเกิดใหม่ ใครจะผูกสนตะพาย